สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับรายการ Happy for You ค่ะ เป็นรายการที่เกี่ยวกับคอนเทนต์ทางการตลาดในรูปแบบต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้คือเป็น อี พี แรกของรายการเลยนะคะทุกคน ก็จะมาพูดถึง Marketing in a New Normal ก็คือการตลาดในยุค New Normal ค่ะทุกคน ซึ่งเราจะบอกถึง ถึงการทำการตลาดก็คือเป็น สามความลับ ที่เกี่ยวกับการสื่อสารทางการตลาดในยุค New Normal นะคะ ซึ่งเราจะบอกถึงสามความลับด้วยกันนะคะ เราจะมีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งคือการทำโฆษณาบนโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งการทำโฆษณาก็สำคัญมากนะคะทุกคน ซึ่งจะทำให้ลูกค้าสามารถจดจำสินค้าหรือบริการของเราได้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราจะมีเทคนิคการใช้ สิบสาม ยุทธวิธีค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะแนะนำวิธีที่สามารถใช้ได้จริงนะคะทุกคน เพื่อความง่ายของแบบนักการตลาดเนาะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็คือ weakness ก็คือเป็นวิธีที่เขาใช้บ่อยก็คือการใช้จุดของปัญหานั่นเองค่ะ นี่คือยุคโควิดแบบฉันไปแตะนั่นแตะนี่มาแบบ เฮ้ย ฉันจะเชื้อโรคทำไงดี นี่จ้า เจลล้างมือ ล้างมือปุ๊บ สะอาดปั๊บ จบค่ะ นี่ก็คือการใช้จุดของปัญหานะคะทุกคน ค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือเป็นแฟนตาซี ก็คือโลกจินตนาการ นอกจากการใช้จุดปัญหาคือมันจะค่อนข้างเป็นทางลบที่ค่อนข้างหดหู่ แต่ว่าชัดเจนถึงปัญหา แต่ว่าแฟนตาซีคือการนึกถึงจินตนาการ อ่ะ เอาทางบวกซะหน่อย ฉันอยากดูแลตัวเองจังเลย ก็ล้างมือ ล้างมือที่เจนนะคะ ล้างมือฉันปลอดภัยครอบครัว อุ้ยมีความสุข อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะต่อไปอันที่สามก็คือเป็น product as a hero ก็คือการใช้สินค้าพระเอกค่ะ ทุกคนเคยรู้จักนาฬิกาโรเล็กไหมคะ ก็คือแบบเอาสินค้ามาตั้งแล้วก็โชว์ โชว์ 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 เป็น iPhone ก็โชว์ โชว์ โชว์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่ วิธีนี้สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยและเด็กอาจจะสนใจด้วยค่ะทุกคน ก็คือ การใช้มัสคอตเองค่ะนั่นคือถ้าเรามัสคอตสักตัวหนึ่งเป็นตัวการ์ตูนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้คนแบบสนใจดูมากขึ้นค่ะ ว่าจะเป็นเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีทำให้เราจดจำภาพลักษณ์ว่า เออฉันเป็นตัวละครนี้นะแบรนด์นี้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับความลับแรกก็จบไปนะคะ เราจะพูดถึงความลับที่สองกันค่ะ ความที่สองคือความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จนะคะทุกคน ซึ่งการขายสินค้าในสถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างไปยากค่ะ แต่บางคนอ่ะเขาขายได้แบบ ได้เยอะจริงๆนะทุกคน แต่เขามีความลับแบบนี้ค่ะทุกคน <coughs> ความลับแรกก็คือ การทำโฆษณาที่ดึงดูดลูกค้าค่ะทุกคน ก็คือทำให้เราสามารถจดจำเหมือนแบบ เหมือนแบบข้อแรกแบบความลับแรกค่ะ ที่เราการทำโฆษณาคือการใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ ก็คือสร้างแบบการดึงดูดเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสองความใส่ใจที่มีต่อลูกค้า อย่างเช่นคำพูดวาจาน้ำเสียงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือการกลับจะทำให้รักษาความสัมพันธ์ได้ในระยะยาวกับลูกค้านี่ค่ะ ความลับสุดท้ายค่ะ ก็คือการลงคอนเทนต์กิจกรรมบนโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งนี่ซึ่งช่วงนี้คือนิยมจะดูออนไลน์กับพิเศษเนาะเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ซึ่งการลงคอนเทนต์ก็สำคัญเพื่อที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เราจะมีเทคนิคดังนี้นะคะหนึ่งการใช้รูปภาพหรือการใช้สีนั่นเองนะคะ ซึ่งให้ทำให้สีแบบดูสบายตาหรือแบบดูเข้ากับของเราคนเขาจะมาสนใจแบบคลิกดูติ๊ดๆของเรามากขึ้นเองค่ะ <coughs> สุดท้ายก็คือการใช้คำหรือวลีที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ อย่างเช่นสโลแกนแบบเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณนะคะ เพื่อที่จะทำให้สามารถลูกค้าจดจำนั่นเองนะคะ ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกของเรานะคะโหยเวลามีเท่านี้น่าเสียดายจังเลยเนาะ ค่ะสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel คือ Happy for You นะคะ ก็จะมีช่องทางอื่นๆอย่าง Facebook Page เพจ TikTok นะคะ แล้วก็ช่อง Anchor หรือ Spotify เองชื่อ Happy for You เหมือนกันเลยค่ะ สามารถไปติดตามกันได้นะคะทุกคน ค่ะสำหรับเรารายการ Happy for You นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ และรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย